อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะ มาพบกันในช่วงตอนบ่ายนะของวันที่ 27 มิถุนายน 2564 ตรงกับวันอาทิตย์นั่นเองนะฮะในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเนาะแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตนะครับผมมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันต่อเหลือเวลาอีก 4 วันเท่านั้นสลากก็จะทำการออกรางวัลแล้วนะฮะทำการบ้านให้ดีๆนะครับ ในคลิปนี้จะมีข้อมูลของ ชุดเลขเด่นล่างและก็ชุดปลดหนี้10ล่างเทพบันลือนะครับปากกา2สีเป็นชุดเต็มบนล่าง ชุด2ตัวบนวัดใจแอดชายกูลนะฮะแล้วก็จะมีข้อมูลจากเลขดับทุกชุด@โซยุนะฮะแล้วก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่ผมจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ฝากกดติดตามนะฮะกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยเนาะ ก็เรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลของครบล่างนะครับครบล่างรอรับตังงวดที่ผ่านมาชุดนี้เจ้านี้ให้เข้าครบล่าง17นะฮะล่างออก17เนาะ ในงวดใหม่นี้วันที่1กรกฎาคม2564มีเลข ชุดครบล่างนะฮะมี1 4 3 5 7และ9 6ตัวด้วยกันในงวดนี้สมาชิกก็ไปลองจับมัดกันดูเนาะเผื่อจะได้โชคกันนะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากครบล่างรอรับตังค์ด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปนะครับจะมาจากเลขเด่นบนไม่ปักหลักยอดเฮงนะครับงวดที่ผ่านมาอาจารย์ท่านนี้ให้เข้ามาแล้ว3งวดติดๆนะครับ ก็ให้เข้า6และ8เข้า8หลักร้อยและให้เข้า6หลัก10นะฮะบนออก8 6 1ในงวดใหม่วันที่1กรกฎาคมจะมีเลขเด่นบนไม่ปักหลัก1 2และ4นะฮะก็3ตัวเหมือนเดิมนะครับใครที่ชอบก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบนไม่ปักหลักยอดเฮงนะครับ ไปต่อเลยกับข้อมูลของครบจับคู่10หน่วยบนนะฮะจับคู่ครบ10หน่วยบนแอดสตางค์ในงวดนี้จะมีชุดจับคู่เนาะ06นะฮะ04 10 02 03 นะฮะ64 61 62 63นะฮะ41 42 43นะครับ12 13 และ 23 15 ชุดด้วยกันนะครับใครที่ชอบชุดไหนเนาะก็มาเซฟเอาไว้ ตามกันต่อในงวดหน้านะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากชุดจับคู่ครบ10หน่วยบนแอดสตางค์นะครับ ไปต่อเลยกับข้อมูลของชุดสรุปบนล่างน้องเฟย์นะครับซึ่งน้องเฟย์นี้แต่ก่อนนะฮะก็เคยเข้ามาแล้วติดติดกัน 4-5 งวดเนาะแต่ช่วงหลังๆมานี้ไม่ค่อยที่จะเข้าสักเท่าไหร่นะฮะก็ในงวดนี้อาจจะเข้าตรงๆก็ได้เนาะไม่แน่นอนนะฮะก็จะมีชุด2ตัวบน4ชุดมี36 96 49และ06ชุดล่างมี59 58 51และ53 4หางเหมือนกันนะใครที่ชอบชุดไหนของน้องเฟย์นะครับผมมาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะครับขอขอบคุณข้อมูลจากน้องเฟย์หลานหนุ่มขอนแก่นด้วยนะครับ และก็ไปต่อกับข้อมูลของชุดจับคู่นะฮะชุดจับคู่2ตัวบนล่างแบบ4ชุด4หางแอตตี้นะซึ่งแอตตี้นี้ว่าที่ผ่านมานะฮะผมก็หลุดทั้งเลขวิ่งหลุดทั้งชุดจับคู่เลยนะครับผมในงวดนี้จะไปต่อหรือไม่ต้องติดตามกันนะซึ่งในงวดใหม่นี้วันที่1กรกฎาคมจะมีชุดจับคู่4หางมี68นะฮะ78 69และ79 4หาง4ชุดเน้นๆในงวดนี้ใครที่ชอบของแอตเต้นะครับผมมาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากแอตเต้นะครับ ไปต่อเลยนะครับผมกับข้อมูลจากเลขดับสายแข็งคู่บนล่างแอดบอลเนาะถ้าใครสังเกตนะฮะสูตรนี้ก็ไปตรงกับสูตรเลขดับคู่บนล่าง ของหมวกขาวเลยนะฮะงวดที่ผ่านมาบนออก61ล่างออก17ก็ถือว่าให้ผ่านทั้งบนให้ผ่านทางล่างนะครับผมในงวดใหม่นี้วันที่1กรกฎาคม2564มีเลข ดับคู่บนนะฮะ9ชุดมี74 87 90 03 16 29 32 45และ58นะฮะ9ชุด9หางเป็นเลขดับบนตรงๆนะฮะและก็เลขดับล่างตรงๆให้มาที่2 6 3 5 4 4 5 3 6 2 7 1 8 0 9 9และ08นะฮะและยังไม่หมดนะฮะก็มีเลขเด่นมาให้รับชมกันอีกด้วยนะครับมีเลขเด่นในงวดนี้บนล่าง1 2 5และ9มาแน่นอนทั้ง4ตัวนี้บนล่างนะฮะใครที่ชอบของเลขดับนะฮะเลขดับแอดบอลมาเซฟเอาไว้ลดต้นทุนในงวดหน้านะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากแอดบอลนะครับ ไปต่อเลยนะครับผมกับข้อมูลของแอดชายกูลนะครับซึ่งแอดชายกูลนี้งวดที่ผ่านมาชุดสรุปบนล่างนะฮะเข้า861ชุด3ตัวบนตรงๆเลยนะฮะและก็นอกจากนี้ยังไม่หมดเข้า16เป็นชุด2ตัวบนตรงๆเช่นกันนะครับในงวดใหม่นี้นะครับผมวันที่1กรกฎาคม2564มีชุด3ตัวบน4หางมี015 109 195และ095 2ตัวบนก็จะมี05 01 09 15 19และ95ชุดเน้นทั้งหมดในงวดนี้เลยนะครับและก็ใบนี้ถ้าใครถามหาอยู่นะครับก็จะเป็นชุด2ตัวบนตรงๆวัดดวงเฮงเฮงแอดชัยกูลเหมือนกันนะครับซึ่งชุดนี้ถ้าใครไม่เล่นล่างนะฮะก็พลาดเนาะนะฮะก็ไปลงล่าง71เป็นตัวกลับนะฮะก็ไม่เข้าในงวดใหม่นี้วันที่1กรกฎาคมจะมีชุด2ตัวบน4หาง07 06 27และ26นะครับใครที่ชอบชุดใหม่ของแอดชัยกูลมาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากแอดชัยกูลด้วยนะครับ ไปต่อเลยกับข้อมูลของเด่น10หน่วยล่างแบบ4ตัวแบบ4หลักคุณป้าเวียงพิงนะครับงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้า7เฉพาะหลักหน่วยล่าง7นะฮะล่างออก17ในงวดใหม่นี้ก็จะมีเลขเด่น10หน่วยล่างวางมาที่9 0 1และ3นะฮะ4ตัวด้วยกันในงวดนี้ใครที่ชอบเลข9เลข0เลข1และเลข3มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอด คุณป้าเวียงพิงด้วยนะครับ ไปต่อเลยกับข้อมูลของเลขรับกินบนล่างนะฮะรับกินบนล่างแอดโซยุซึ่งแอดโซยุนี้งวดที่ผ่านมานะครับรับกินล่างก็ถือว่าให้ผ่านเนาะให้มาที่รับกินล่างจะเป็น5ตัวเดียวนะฮะหรือว่ารูด5นั่นเองเนาะล่างออก17ก็ถือว่าผ่านนะครับในงวดใหม่นี้รับกินล่างให้มาที่4นะครับให้มาที่4หรือว่ารูด4นั่นเอง แล้วก็รับกินบนก็ให้มาที่เลขรับกินบนรูด9นะฮะก็จะมีตั้งแต่90จนถึง99เนาะนะครับผมให้มาตามนี้เป็นรับกินบนล่างแอดโซยุสมาชิกก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้ลดต้นทุนในงวดหน้ากันต่อนะฮะและก็ใบนี้เป็นเลขดับคู่บนล่างตรงๆแอดโซยุเหมือนกันงวดที่ผ่านมาผ่านทั้งชุดสีขาวและชุดสีดำเลยนะฮะ บนออก61ล่างออก17เนาะก็ถือว่าผ่านทั้งบนผ่านทั้งล่างทั้ง2ชุดเลยนะฮะในงวดใหม่นี้วันที่1กรกฎาคม 2564 นะฮะจะมีเลขดับชุดสีขาวเนาะเลขดับล่างตั้งแต่ 06 จนถึง 62 ให้มาตามนี้ 18 ชุดตรงๆนะฮะและก็เลขดับบนให้มาทั้งหมด 18 ชุดเหมือนกันตั้งแต่ 03 นะฮะจนถึง 16 ให้มาตามนี้เลยนะฮะสมาชิกก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้ลดต้นทุนในงวดหน้านะฮะและก็ชุดสีดำก็ให้มาเหมือนกันนะฮะจะมีเลขดับบนทั้งหมด 18 ชุดด้วยกันเนาะตั้งแต่ 03 จนถึง 61 ให้มาตามนี้ 18 ชุดนะฮะและก็เลขดับล่างให้มาทั้งหมดนะครับ 19 ชุดด้วยกันเนาะตั้งแต่นะครับ 17 จนถึง 61 62 นะครับผมให้มาตามนี้ 19 ชุดนะครับใครที่ติดตามของเลขดับลดต้นทุน@โซยุเนาะเป็นเลขดิบเป็นเลขดับสายแข็งนะครับผมก็มาเซฟเอาไว้ลดต้นทุนในงวดหน้ากันต่อนะฮะขอขอบคุณข้อมูลจาก@โซยุเลขดับลดต้นทุนทุกๆชุดด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปนะครับผมจะมาจากถนนสายบางนาตราดนะครับซึ่งเจ้านี้งวดที่ผ่านมาเข้า 17 นะฮะ ล่างตรงๆเลยนะครับ2ตัวเนาะ ในงวดใหม่นี้วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 นะฮะจะมีชุด 3 ตัวบน 3 หางมี 575 349 และ 375 ชุดล่างชุด 2 ตัวบนล่างให้มาที่ 19 92 และ 13 3 หางเหมือนกันในงวดนี้ใครที่ชอบของอาจารย์ท่านนี้ใบนี้ก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะขอขอบคุณข้อมูลจากถนนสายบางนาตราดด้วยนะครับ ไปต่อเลยกับข้อมูลของปากกา2สีซึ่งชุดนี้งวดที่ผ่านมาแอดก็เมนชุดนี้มาลงให้เนาะถ้าใครทราบว่าชุดนี้เข้าจริงๆนะก็คอมเมนต์บอกแอดด้วยเนาะนะครับแอดก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าชุดนี้ให้เข้าจริงหรือไม่นะครับซึ่งงวดที่ผ่านมาก็เคลมมาแล้วว่าเข้า 61 เป็นชุด 2 ตัวบนตรงๆเนาะในงวดนี้เราก็มาตามต่อกันนะครับก็จะมีชุด 2 ตัวบนล่างนะฮะชุดเต็มมี 9 ชุด จะมี 38 39 30 48 49 40 58 59 50 ชุดเน้นมี 58 นะฮะ59 และ 50 ชุดล่างมี 90 06 นะฮะ93 และ 03 4 หางชุดล่างเน้นๆในงวดนี้ ชุด 3 ตัวก็จะมีทั้งหมด 3 ชุดเหมือนกันมี 759 นะฮะ 750 และ 958 3 หางเน้นๆในงวดนี้ใครที่ตามหาของปากกา2สีมาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะครับขอขอบคุณข้อมูลจากปากกา2สีด้วยนะครับ ไปต่อเลยกับข้อมูลของแนวทาง 10 หน่วยบนหรือว่าชุดจับคู่ 2 ตัวบนตรงๆแอดหนูน้ำนะซึ่งชุดนี้งวดที่ผ่านมานะครับก็ให้เข้า 2 ตัวบนเป็นตัวกลับเนาะ16นะฮะในงวดนี้วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 นะฮะจะมีชุดสรุป 2 ตัวบนนะครับก็มี 9 ชุดเนาะที่เป็นชุดเน้นมี 17 19 13 47 49 43 67 69 และ 63 9 ชุดที่เป็นชุดเน้นในงวดนี้ชุดกันมี 10 16 40 48 60 และ 68 นะ6 ตัวด้วยกันนะครับ และก็ใบนี้เป็นใบข้อมูลชุดสรุปล่างของแอดหนูน้ำเหมือนกันนะฮะงวดที่ผ่านมาไปขึ้นบน 16 เนาะนะฮะในงวดนี้เราก็มาตามต่อกันจะมีชุดสรุปล่างนะฮะชุดเน้น 9 ชุดเหมือนเดิม มี 05 06 07 15 16 17 45 46 และ 47 ชุดกัน 2 ตัวล่างให้มาที่ 03 09 13 19 43 และ 49 6 ตัวนะครับก็ใครที่ติดตามของชุดสรุปบนล่างของแอดหนูน้ำมาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหนูน้ำทั้งบนทั้งล่างนะครับ ไปต่อเลยกับข้อมูลของชุดปลดหนี้นะฮะชุดปลดหนี้10ล่างของเทพบันลือนะครับซึ่งชุดนี้งวดที่ผ่านมา ชุดปลดหนี้เข้าเป็นตัวกลับของ2ตัวล่าง71นะฮะและก็นอกจากนี้ยังไม่หมดนะฮะเข้าเด่นล่างนะฮะเด่นล่างให้เข้า71เหมือนกันนะครับก็ถือว่าให้เข้าเป็นตัวกลับทั้ง2ใบเลยนะครับผมในงวดนี้ก็นำข้อมูลมาแบ่งปันให้เหมือนเดิมนะก็เป็นของแท้ 100% เนาะหลุดจากกลุ่มไลน์ VIP ของเทพบันลือนะฮะก็เป็นของแท้นะก็จะมี ชุดปลดหนี้นะครับชุดปลดหนี้10ล่างนะฮะจะมีเลขเด่น10ล่าง0 5 6 และ7นะฮะชุดที่เด่นจะมี01 02 04 05 06 07 ชุดรองมี51 52 54 56 และ57นะฮะชุดกันมี61 62 64 67 72 และ74ก็เป็นชุด ปลดหนี้10ล่างของเทพบันลือนะฮะใครที่ชอบชุดไหนก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้ากันเลยนะครับและก็ใบนี้นะฮะเป็นใบเลขเด่นล่างของเทพบันลือเหมือนกันก็จะมีเลขเด่น0และเด่น5ตามที่คาดหวังไว้ ก็จะเหลือจากเลขดับล่างของเทพบันลือนะฮะ ก็เด่น0รอง5ในงวดนี้นะครับชุดจับคู่มี10 1 10 20 40 50 60และ70 51 52 54 56 57และ72ในงวดนี้เหมือนกันนะฮะแล้วก็จะตัดไปที่เลขเด่นล่างเนาะมีเลขเด่นล่าง0 5และ7นะฮะ เด่น0จะมี02 04 05 07นะฮะเด่น5ก็จะมี52 54 57นะฮะเด่น7จะมี72และ74ทั้งหมดก็ให้มาตามนี้9ชุดด้วยกันนะครับใครที่ชอบชุดไหนก็มาเซฟเอาไว้ ตามต่อกันในงวดหน้านะทั้งชุดปลดหนี้และเด่นล่างเทพบันลือนะฮะในงวดหน้าภาวนาว่าให้เข้าตรงๆเลยเนาะนะฮะก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเทพบันลือด้วยนะครับ